วิธีการดู พวก password ที่มันเป็นจุดๆๆนะครับ อย่างง่ายเลยนะครับ หรือว่าอาจจะเรียกใช้คำว่าเป็นการแฮ็กเลยก็ได้นะครับ ถ้าในกรณีบางเว็บที่มันไม่มีที่กดโชว์นะครับ ถ้ามีกดโชว์ก็โอเค อาจจะดูได้แต่หลายๆเว็บมันจะไม่มีนะครับ มันจะเป็นจุดอย่างนี้เลย วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ ตรง password เลย คลิกขวานะครับ แล้วก็ inspect นะครับ inspect ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นนะครับ มันจะขึ้นแถบตรงนี้ขึ้นมา เราดูแค่ตรงนี้นะครับ เราดูที่ประเภทตรงท้ายมันครับ เราไปคลิกท้ายที่มันเป็นคำคำว่า password นะครับ เปลี่ยนนะครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ พิมพ์เลขหนึ่งหรืออะไรก็ได้นะครับ เลขอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่คำว่า password แล้วกด enter หนึ่งครั้ง นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเรา พิมพ์กลับไปที่มันเป็นคำว่า password นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ ในกรณีแบบนี้ใช้ได้ทุกเว็บนะครับ นี่นะครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ มันจะโชว์นะครับ ก็คือถ้ามันเป็นประเภทที่เป็น password มันจะเป็นจุดไข่ปลานะครับ ถ้าหาไม่เห็นนะครับ อาจจะใช้กดตัวนี้ก็ได้ที่เป็นรูปรูปลูกศรนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ในแต่ละส่วนนะครับ เราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเข้ามานี้นะครับ ก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ บางกรณีที่เรา ลืมนะครับ ลืม password ว่ามันคืออะไร แต่มันเป็นจุดไข่ปลา แต่เราเคย login ไปแล้วนะครับ เรา ก็สามารถที่จะกลับเข้ามาดูได้นะ